สวัสดีครับก็มาพบเกมถังซานครับผมในรอบที่ 3 ของวันนะฮะ ก็เดี๋ยวมาดูรอบนี้ผมจะพามาไกด์ตี พญาแมงมุมมรณะนะครับผมอยู่ในกิจกรรมมังกรเหินฟ้านะฮะของ6ปีก SP นั่นเองนะฮะ มาที่ challenge ครับผมนะฮะ ลงวิญญาจารย์6ตัวเนี่ยบวก10ครับผม เอาเจ๊ตรงระดับ SP ลงเนี่ยบวกอีก10นะครับผมอันนี้คือเจาะจงนะ ว่าเป็นเจ๊ตรง SP นะครับผมนะฮะเจ๊ตรงตัว SR ลงไม่ได้แต้มนะตรงเนี้ย แล้วก็ปฏิบัติการนอกรอบก็คือลงมือนอก turn นั่นเองครับผม10 ครั้งอันนี้ไม่ยากครับผมนะฮะสำหรับคนที่ทีมปูกระบี่หรือ6ปีกหรือโพซิซีอย่างเงี้ย มันเกินอยู่แล้วนะไอ้ตรงนี้เนี่ย แล้วก็ศัตรูไม่เคยใช้ skill เขตแดนครับผมไม่จะเป็นปูกระบี่หรือเป็น6ปีก SP เนี่ย ไม่มีปัญหาแน่นอนสำหรับการที่จะ บดบังไม่ให้ทีมตรงข้ามเนี่ยเปิดเขตแดนนะเพราะว่าเขตแดนจะอยู่กับเราจนวันตายนะครับผมเขตแดนไม่เป็นเขตแดนทูตสวรรค์หรือเป็นเขตแดน7สังหารนะฮะ อันนี้เรามันจะมาดูทีมนะครับผมแต่เดี๋ยวก่อนจะไปดูทีมนะไอ้แต้มที่ผมทำได้เนี่ย215วันนี้เนี่ยคือแต้มก่อนที่ผมจะมีไอ้ตัว70ชั้นนะฮะเพราะว่าผมเพิ่งไปเปิดกาชาเล่นมาเมื่อกี้นะฮะจากคลิปก่อนเนาะ รอบนี้อาจจะคะแนนดีขึ้นหรือต่ำลงเนี่ยก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมแต่จริงๆต้องดีขึ้นแหละเพราะ ATK มันเพิ่มขึ้นมานะฮะ ทีนี้เราจะมาดูกันนะผมว่าทีมที่จะใช้อะไรนะครับผมรอบนี้เราจะจัดแบบ8ตัวนะฮะไม่จัด6ตัวนะ ครับผมเพราะเราเน้นตีให้ตายก่อนแล้วก็เดี๋ยวค่อยไปลดตัวลงทีหลังหลังจากที่เราทำ damage ได้ สูงสุดแล้วก็คือการตีมันตายนั่นเองนะผมแต่ผมจะไม่เคยตีมันตายนะบอกไว้ก่อน นะฮะแล้วก็ การต่อสู้รอบนี้เนี่ยมันค่อนข้างโหดนะฮะเพราะว่า monster มันเนี่ยตีโคตรเจ็บนะครับผมเพราะว่าโพซิซีผมเนี่ยแอคจุกตายไปหลายครั้งแล้ว นะเพราะงั้นก็ระวังนิดหนึ่งนะฮะเรื่องการจัดทีมส่วนคนที่มีมาน้ำในทีมนี่ไม่มีปัญหาครับผมน่าจะช่วยกันฮิว ทันอยู่นะฮะแต่คนที่ไม่ได้ใช้มาน้ำเนี่ยคือในทีมผมมันไม่มีใครฮิวได้เลยสักตัวนะฮะยกเว้นกระดูก วิญญาณของทางด้านน้องถั่วนะที่คอยฮิวทีมให้นะฮะซึ่งมันไม่พอนะครับผม ทีนี้ครับผมเราจะมาแนะนำนะผมตัวละครทดแทนนิดหนึ่งนะฮะก่อนที่เราจะไปดูทีมที่เราใช้นะครับผมตัวละครทดแทนถ้าไม่ได้ใช้ตามที่เห็นในนี้นะครับผมให้ใช้เป็น นารีสมุทรครับผม นาน่านะครับผมหัวอูอย่างเงี้ยใช้ได้หมดครับผม3ตัวนี้เป็นตัวตีกระดูกยุคแรกครับผมแล้วก็ยุคปัจจุบันด้วยสำหรับบางตัวนะฮะ ส่วน support ครับผมหากเป็นพวกเซิร์ฟใหม่ๆเนี่ยก็งงใช่ไหมว่าจะเอาตัวอะไรไปตีครับผมตัว support ยุคดึกดำบรรพ์นะครับผมคือเจี้ยงจูนะฮะ ก็ใส่วงแหวน1ใส่เป็น1 2แล้วก็2 2แล้วกันครับผม1 2 1 2ครับผมนะผมจะไม่ผิดนะฮะเพราะว่าที่เราใช้หลักคือจะเป็นแหวนที่1กับวงแหวนที่4นะครับผมนะฮะวงแหวนที่1สายพืชแหวนที่4สายโล่นะครับผมเราใช้หลักๆแค่ตรงนี้นะฮะแหวนที่4ของน้องเนี่ยจะทำให้ มอนโดน damage แรงขึ้นครับผมแหวนที่1เนี่ยทำการเร่ง turn และโยน gauge mana ให้นะครับผมนะฮะนี่คือเป็นตัวทดแทนนะฮะนอกจากนั้นผมก็ คิดไม่ออกแล้วครับผมนะฮะส่วนตัว ส่วนที่แบบมีตัวมาหน่อยเนี่ยก็จะมีทางด้าน ถังเย่หัวนะครับผม มีเจเย่หัว มีไปเฉินเซียงเงี้ย แล้วก็มีทางด้าน ม้าน้ำมีทางด้านน้องไปผมเสี่ยวไปนะที่เป็นตัวทดแทนที่เห็นสามารถเอามาทดแทนตัวที่เห็นในนี้ได้นะครับผมที่เป็น support นะฮะ ที่เหลือผมก็ไม่มีอะไรแนะนำนะก็ไปหาตัวทดแทนเอานะครับผม ทีนี้เราจะมาแนะนำวงแหวนทีละตัวนะฮะ8ตัวเนี่ยกินเวลาแน่นอนนะผมนะฮะมาดูเริ่มตั้งแต่ปุกกระบี่ครับผมนะฮะใช้เป็น1 1 2 2ครับผมวงแหวนเป็น off spirit นะฮะ5 6เป็นป่องเขียวกับหมา3หัวนะฮะ ไม่มีก็ใส่เป็นคมกล้ากับพิโรธแทนนะครับผม กระดูกประจำตัวเนี่ยหัวอก6ดาวแขน6ดาวนะฮะเพิ่มแต้มเป็น cri damage ด้วยครับผมขุมวิญญาณเป็นพละกำลังกับประหารนะฮะ โซ7ครับผมใช้เป็น2 2 2 1ครับผมวงแหวนเป็น off cri damage นะฮะ5 6ใช้เป็นปองหยกเกาะศึกกับปองหยกพิโรธนะฮะ กระดูกประจำตัวไม่มีครับผมเพิ่มแต้มเป็น cri damage นะฮะ เจ๊ตรงครับผมใช้เป็น1 2 2 2ครับผมวงแหวนเป็น off spirit นะฮะ5 6ใช้เป็นแมงมุมเทพวาจากับแมงมุมหลวงเทพวาจานะฮะ off spirit เช่นเดียวกันครับผมกระดูกวิญญาณใช้เป็นหัว4ดาวแขน6ดาวเป็นแขนฟิวชั่นนะฮะเพิ่มแต้มเป็นสปิริตขุมวิญญาณเป็นพละกำลังกับเศษหยกนะครับผมส่วนเจ๊โพเนี่ยใช้เป็น1 2 2 1นะครับผมวงแหวนเป็นATK ครับผมเป็น ATK เปอร์เซ็นต์นะฮะ5 6ใช้เป็นปีศาจเนตรมายากับงูเนตรมายาดาวดึงนะครับผมส่วนเรื่องปีศาจเนตรมายาเนี่ยผมยังใช้ไม่เป็นนะก็เอามาใส่เพื่อประดับบารมีท่านเองนะฮะ กระดูกวิญญาณเนี่ยก็ใช้เป็นหัว4ดาวแขน6ดาวนะครับผมแต่เป็น ATK นะฮะมีการเติม speed นิดหน่อยเพื่อปรับระดับทีมนะครับผม ลงนะผมใช้เป็น1ลวดนะฮะ1 1 1 1ลวดนะครับผมนะฮะ off spirit ครับผมแหวนสีใส่เป็น 90,000 ปีนะฮะ5 6ใช้เป็นขนคามกับกวางมงคลนะครับผมนะฮะ หากไม่มีการเรียนขนคามเนี่ยก็ใส่เป็นกวางอื่นก็ได้ครับผมมันมีกวางนินกับกวางมงคลนะใส่ควบคู่กันได้ นะฮะ วิญญาณเนี่ยก็เป็นหัวประจำตัว4ดาวเนาะแขนซ้ายขวาเนี่ยประจำตัว6ดาวนะฮะเพิ่มแต้มเป็นสปิริตครับผมขุมวิญญาณเป็นพละกำลังกับเงาแข็งแกร่งนะฮะส่วนถังซานครับผมนะฮะจะประจำการอยู่แล้วก็เลยใช้เป็น2ลวดนะฮะ วงแหวนเป็น off spirit นะครับผม5 6ก็ใช้เป็น เทพจาคู่ก็ได้หรือคู่กับมังยามังกรเขียวนะฮะหรือจะเป็นคุณเขาเกาะหนามก็ได้ครับผมนะฮะใช้ได้หมดเลย กวิญญาณก็ใช้เป็นอก4ดาวแขน6ดาวครับผมเป็นฟิวชั่นทั้งคู่นะฮะเพิ่มแต้มเป็นสปิริตครับผมแล้วมีการเติม speed นิดมานิดนึงให้ทีมมันไม่แบบว่า ล้นจนเกินไปนะฮะ ขุมวิญญาณใช้เป็นพละกำลังกับเศษหยกนะครับผม ส่วนน้องถั่วครับผมน้องถั่วเนี่ยก็ใช้เป็น1ลวดนะฮะ นะวงหมอนเป็น cri damage ครับผมเฮาก็ใช้เป็นกวางมงคลกับกวางนินนะฮะ กระดูกวิญญาณขาแขนเนี่ย6ดาวทั้งคู่ครับผมที่ประจำตัวนะแล้วก็เพิ่มแต้มเป็น ATK บวกเติม speed นิดหน่อยครับผมให้มันเร็วขึ้นมานะฮะ แล้วก็ปิดท้ายด้วยเสือครับผมนะฮะใช้เป็น1 2 1 2ครับผมวงแหวนเป็น ATK นะฮะ 5-6 ก็ใช้เป็นปองหยกก่อศึกกับอสูรปราบสีทิศหรือเป็นอสูร คำรามพันลีก็ได้ครับผมนะฮะกระดูกวิญญาณเนี่ยอก2ดาวแขน6ดาวนะฮะเพิ่มแต้มเป็น cri damage นะฮะจริงๆมันเพิ่มผิดเพิ่มแต้มเป็น ATK นะครับผมนะฮะแต่ที่ผมอัพเป็น cri damage เพราะเอาเทพปกปักของหลงเฉยๆนะไม่ใช่อะไร อ่ะก็หมดแล้วครับผมนะแค่แนะนำตัว8ตัวนี้ก็แห้งแล้ว ทีนี้เรากดเริ่มเกมเลยนะครับผม หลักๆไม่มีอะไรครับผมทีนี้เล่นง่ายที่สุดในโลกแล้วไม่ต้องกังวลเลยเลยนะฮะ อ่ะกดเริ่มครับผม มา turn แรกเลยนะฮะเราซูมมาก่อนกดเมตตาเทพเนี่ยโยนใส่ทางด้านปูกระบี่ไปเลยฮะให้มันขึ้น5ชั้นไปเลย ปูกระบี่ก็กด spam skill ไปเรื่อยนะครับผมสำหรับปูกระบี่นะ น้องถั่วเนี่ยกด buff หมูนะฮะหากยังไม่มี buff หมูเนี่ยให้กดตีธรรมดาไปก่อนแล้วให้ buff หมูตาหน้านะฮะ บางทีมันก็มี mana บางทีมันก็ไม่มีนะฮะแล้วแต่ตามันจริงๆเสือก็ทำการ buff ปูกระบี่นะฮะ เจ๊ตรงกดขี่กระบี่ฮะ ปูกระบี่ก็ spam skill ไป แล้วก็ buff ตามลำดับเลยครับผมผมก็ลืมแล้วว่า buff อะไรไปบ้าง <coughs> ถังน้ำผมกดเปิดเขตแดนแล้วกดแปะพลังวิญญาณนะฮะได้แปะ skill วิญญาณที่1นะครับผมให้มันโดน damage แรงขึ้นนะ โซ7กด buff ปูกระบี่เลยครับผม skill วิญญาณที่4 buff ไปเลย นะฮะโพซิซีครับผมกดตีธรรมดาไปก่อน ปูกระบี่ก็ spam skill ต่อฮะ <coughs> แล้วก็ buff ไป น้องถั่วกด buff หมูรอบหนึ่งฮะ เนี่ยสังเกตไหมว่าปูกระบี่มันจะไปแทงเรื่อยๆนะฮะเดี๋ยวมันจะครบรอบเอง นะฮะเห็นไหมมันแทงทีนี้เสือก็ขึ้นกระบี่ฮะ เห็นไหมครบทุกอย่างแล้วเนี่ย ตอนนี้ มันโดนเราบังเขตแดนอยู่นะเขตแดนเราเนี่ยโดนตอนนี้มีเขตแดนเทพสมุทรเราบังคับไม่ให้ทีมันเปิดอยู่ครับผมเดี๋ยวจะตามด้วยเขตแดนเจ็ดสังหารนะฮะเพราะงั้นมันไม่มีทางได้เปิดกระบี่แน่นอน ไม่ได้เปิดเขตแดนแน่นอน นะฮะ ก็ปั๊ม skill ไปเรื่อยครับผมถ้ามันมานะฮะปั๊มไป อ่ะถังน้ำครับผมแปะอีกรอบหนึ่ง โพเจซีครับผมสาดน้ำครับรอบนี้ น้องถั่วกด buff ฮะ ตูมครับผมรอบต่อไปครับผมตัวที่เหลือทั้งหมดจะขึ้นกระบี่นะฮะที่พูดมาเมื่อกี้คือทางด้านเจโพ น้องถั่วแล้วก็ถังน้ำนะครับผมจะต้องขึ้นกระบี่นะ ใน turn นี้นะครับผม จริงๆเราสามารถขึ้นก่อนได้เลยนะแต่ผมรอเฉยๆนะฮะ <coughs> นานหน่อยนะมันรัดเทิร์นกันมาเยอะเห็นไหมมันเคาน์เตอร์เราอะนะฮะมันจะนานหน่อย อ่ะขึ้นกระบี่ให้หมดครับผมนะฮะเราจะทำการเปิดเขตแดนละ เนี่ยเปิดเขตแดน7สังหารแล้วผมตอนนี้ก็เหลือแค่น้องถั่วนะที่ยังไม่ได้ขึ้นนะฮะส่วนไอตัวโซ7เนี่ยมันจะขึ้นไปอยู่บน สวรรค์ตลอดเกมเลยนะมันไม่ลงมาแล้วอะนะผมมีโอกาสไม่ได้ลงแล้ว นะเมื่อเรามีเขตแดน7สังหารอยู่เนี่ยทีมตรงข้ามมันไม่มีโอกาสได้เปิดหรอกครับผม เขตแดนลากสดมันนะ ครับไม่ต้องกลัวเลยครับผมกดขี่กระบี่ไปครับผมทีนี้พอขี่กระบี่เสร็จใช่ปะ น้องถั่วเจ๊ตรงถังน้ำแล้วก็เจ๊โพเนี่ยขี่กระบี่แล้วผมทีนี้รวบดาบฮะ รวบดาบปั๊บแล้วปล่อย auto ครับผมติ๊กเข้าที่หัวเจ๊ตรงแล้วล็อก skill วิญญาณแบบนี้ฮะแล้วก็จิ้มที่หัวปูกระบี่ไว้แค่นี้พอเลยครับผม นะฮะทำแค่นี้พอปล่อยเลยครับผมนะฮะ ผมติ๊กผิดนะผมเดี๋ยวลืมสาดน้ำนะครับผม เราจะติ๊กในลักษณะนี้นะฮะทีนี้เราจะปล่อยไปยาวๆเลยครับผมส่วนเรื่องตีตายไม่ตายนี่ก็อยู่ที่ damage กับการ buff ของแต่ละทีมนะครับผมเพราะงั้น เรื่องนี้มันก็เป็นเรื่องที่แบบว่าเขาเรียกว่าไส้ในส่วนตัวเนาะแต่ละคนมันก็จะต่างกันไปนะฮะ นะ ทีนี้ผมก็ไม่มีอะไรแนะนำพวกคุณแล้วครับผมนะฮะระหว่างการเล่นเนี่ยอาจจะมีตายนะครับผมเพราะว่าถ้าเกิดเราโดนเคาน์เตอร์ตัวหนักๆเนี่ยอาจจะจุกได้ครับผมเพราะงั้น ก็ แก้อะไรไม่ได้นะที่เป็นเจ้าแบบม้าน้ำลงนะผมแต่ม้าน้ำผมกากมากครับผมกระดูกฟิวชั่นก็ไม่มีดาวก็ต่ำนะฮะ นะเพราะงั้นโอเคผมไม่มีแนะนำแล้วก็จะปล่อยพวกคุณดูจนจบไปนะฮะแล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ